พบกับลูกทุ่งวาฟาร์มครับผม วันนี้จะแนะนำการจัดการเมื่อลูกสุกรหลังคลอดแม่สุกรหลังคลอดนะครับ เมื่อลูกสุกรนะครับผมได้คลอดออกมานะครับผม เราควรใช้ผ้าสะอาดเช็ดตัวลูกหมูให้ตัวแห้งนะครับผม แล้วก็ปล่อยลูกสุกรได้กินนมน้ำเหลืองของแม่ให้เต็มที่นะครับ ค่อยรัดสายสะดือนะครับผม แล้วก็ค่อยตัดสายสะดือนะครับผม เหตุผลที่ต้องมัดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดสุกรไหลออกนะครับ อาจจะทำให้สุกรตัวซีดตัวเหลืองได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมตัดเขี้ยวตัดฟันนะครับทุกตัว เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกสุกรได้กัดกันนะครับ หรือว่ากัดเต้านมแม่เป็นแผลอักเสบได้นะครับ แล้วก็ควรฉีดยาหลังคลอดกับแม่สุกรนะครับผม ยาแก้ปวดลดไข้นะครับ บวกด้วยยาปฏิชีวนะนะครับผม เพื่อป้องกันการติดเชื้อระหว่างแม่สุกรให้นมลูกสุกรนะครับ